ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มาที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ตรงนี้เขาเรียกอำเภออะไรครับเนี่ย
อำเภอเมืองจ้ะ
อำเภอเมืองเนาะ
จ้ะ
บ้าน
เทพนครบ้าน
มะกอก อำเภอเมือง
เทพนคร
ตำบลเทพนคร
อยู่เทพนคร
อ๋อครับเข้ามาทางวัดมะกอกหวานเนาะ
ตำบลเทพนคร จ้ะ
ครับ
นะครับ ก็พอมาดูแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยเนาะ
ครับครับอินทรีย์อยู่แล้วล่ะ
แล้วก็ เป็นส่วนผสมนะครับเนี่ยนะครับผมอยากให้เป็นแบบนี้ในการปลูกโกโก้นะครับ ก็คือว่าพี่เขาจะปลูกโกโก้ไว้ตอนนี้ประมาณกี่ต้นนะครับเนี่ย
ประมาณ400กว่าต้นนะครับ
400 กว่าต้นนะครับ แล้วก็มีการปลูกแซมด้วยอันนี้ถั่
ถั่วฝักยาว
วฝักยาวเป็นพืชอายุสั้นนะครับก็
จ้า บวบก็มี
ปลูกแซมมีบวบด้วย
มีบวบ
หันมา
จ้า
ครับ
มะละกอบางหันมะละกอบางนู่
มีบวบมีมะละกอ
อ๋อนี่มีมะละกอมี
<laughs> โน่นต้น
น
มะละกอด้วย
ลูกดก
หันแมงนู่น
เนี่ยครับมีผสมผสานทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือว่าในช่วงระยะสั้นเราก็จะได้เกี่ยวกับ พวกถั่ว
จ้ะ
เนาะมะละกอ
ถั่ว มะเขือ
ถั่วฝักยาวมะเขือเนี่ยนะครับ
พริกอะไรจะมีแทบจะทุกอย่างถั่วพ
โอ้มีหมดเลูยนะครับ
ถั่วพู
แล้วก็เอาไปขายตลาด
จ้ะตลาดเกษตร
เอาไปขายตลาดกำแพงตลาดเกษตรเนาะตลาดเกษตรโอ้แจ่มเลยนะครับ
ตลาดเกษตร
ตรงนี้นะครับพอถ้าเป็นแบบนี้ โกโก้ ก็ ถึงเวลาที่เราจะได้ผลผลิต ก่อนที่เราจะได้ผลผลิตจากโกโก้เนาะเราก็ได้พวกนี้ก่อนแล้วเรียบร้อยนะครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
พวกปุ๋ยยาฮอร์โมนต่างๆ ก็ได้จากพวกผักพวกนี้มาบำรุงโกโก้ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
เพราะว่า เนาะเพราะว่าเราได้ผลกำไรจากการขายผักขายอะไรแล้ว เสร็จแล้วก็ได้เงินตรงนั้นมาเอามาซื้อปุ๋ยซื้อฮอร์โมนบำรุงโกโก้เสริมไปอีก แล้วพอถึงเวลาที่โกโก้ตอนนี้ก็เริ่มติดผลแล้ว
ครับ
เนาะติดผลได้หลายต้นแล้วผมเดินดูได้หลายต้นก็ลูกใหญ่นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับผมดูแล้วการบริหารจัดการน้ำโอเคมากนะครับ เห็นบอกว่าพอสูบน้ำปุ๊บก็เข้าหมดพื้นที่เลย
จ้ะ
เต็มเลย
เปิดเป็นไอหัวน้ำสปริงเกอร์มันจะหมุนทั่วไร่เลยนะ
อ๋อครับ แล้วก็มีร่องนี่เห็นไหมมี
ทั่วหมดเลย จ้ะ
อันนี้ลองทิ้งน้ำครับ
ร่องด้วย มีร่องน้ำด้วย
พอละน้ำขังก็เปิดทิ้ง
นะครับ ก็คือโกโก้ถ้าไม่ขาดน้ำนะครับ มีความสมบูรณ์รับรองได้นะครับ ผมผลผลิตดีแน่นอนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็จะเสริมไปด้วยเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับฉีดฮอร์โมน แล้วก็ดูเรื่องเชื้อราเรื่องแมลงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ไม่มาก อย่างตอนนี้ผมเห็นนะครับมีแมลงกินใบบ้างเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อายุโกโก้เขา3 ปีกว่าแล้ว ปล่อยเลยครับไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เราจะต้องสางใบก็อีกดีแมลงมาช่วยสางใบนะครับ
<laughs>
นะครับเราก็ไม่ต้องสางใบไม่เป็นไรครับอย่างนี้นะครับ ก็ปล่อยเลยนะครับ เพราะว่าทำให้ มีความโปร่งโล่งขึ้นนะครับ
ครับ
เชื้อราโรคต่างๆ ก็จะไม่ค่อยเป็นเนาะ
ครับครับ
นะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะติดตามนะครับ ดูแลกันต่อนะครับ แล้วก็คราวหน้าเราก็จะมาเก็บผลผลิตกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับครับผมครับ
จ้าจ้าสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับครับ